THE RED RIBBON ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ กับภารกิจแรกวันนี้บอกเลยว่าคุณผู้ชมจะต้องเตรียมทุบกระปุกคุ้ยเหรียญรอเลยแหละครับ เพราะว่าเราจะพาไปดูเหรียญหลักล้าน จะเป็นยังไงนั้น ติดตามคุณเชียร์ไปทำภารกิจในช่วงหยิบชิ้นโบแดงเลยครับ
เอาละสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบค่ะ แน่นอนว่าหยิบชิ้นโบแดงของเชียร์ในวันนี้ เปิดรายการด้วยความอลังการอย่างแน่นอนกับของสุดพิเศษ ของที่หายากของที่ฟังแล้วต้องแบบว่า เฮ้ย อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ ไม่ให้รอช้าการภารกิจเลยครับผม ชึบ ขอบคุณนะคะปีโป้ด้วยนะคะ ภารกิจของเชียร์จากปีโป้ในวันนี้ค่ะ ตามหาเหรียญมูลค่าหลักล้าน ตรงนี้แล้วแหละ เชื่อว่ามีละ มีลายแทงแล้วไปไม่ไกลตรงนี้ค่ะ เต็มเลย ต้องอยู่ในนี้แหละ คุยเลยไหมเอาเลยไหมหลักล้านแน่นอน เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ
คุณพี่โอ๊ยค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาให้เชียร์มาตามหาเหรียญมูลค่าหลักล้านอยู่ที่พี่ไหมคะ
อยู่นี่แต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวพาเขาไปดูเตรียมไว้ให้พี่เชียร์แล้วเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ เตรียมมาให้แล้วไปเลยดีกว่า
ครับผมยินดีครับเชิญครับ
ไปพี่ มาค่ะ เข้ามาในร้านละพี่แบงค์แต่ที่เชียร์เห็นเนี่ยจะมีไม่ใช่แค่เหรียญเนี่ยค่ะมีของเก่า
ครับ มีของเก่ามีพระเครื่องมีพวกเครื่องกระเบื้องลายคามโอ่งอย่างนี้อย่างหลังพี่เชียร์ก็ขายได้
ค่ะ อ่ะฮะ อันนี้ก็ขายเหรอคะ
ใช่โอ่งก็รับซื้อของเราก็รับซื้อเหมือนกันครับ
อ๋อ
อย่างนี้เห็นอย่างเงี้ยใบหนึ่งรับซื้อมา20,000นะ
ฮะ
ไม่ได้ถูกถูก
เฮ้ย20,000
ใช่โอ่งอย่างนี้ใบละ20,000 บาท
เหรอคะแล้วอย่างอากากาอย่างนี้นี่คือของเก่าหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ พวกเครื่องถ้วยพวกนี้ของเก่าหมดเลยครับใครมีพวกนี้ลองส่งมาดูอย่างเช่นถ้วยใบนี้ครับถ้วยใบนี้ครับพี่เชียร์ครับใบหนึ่ง50,000
เนี่ยโอเค
บาท
โอ้โห
ใช่ครับเนี่ยใครมีแบบนี้เอามาขายได้
ไม่พี่แต่ว่าอย่างเงี้ยสมมติถ้าเชียร์ได้มาเชียร์จะรู้ได้ยังไงว่าอันนั้นเนี่ยเป็นของเก่าจริงๆไม่ใช่แบบลายทำขึ้นมา
ครับ ถ้า ส่วนใหญ่เนี่ยลองส่งรูปมาประเมินราคาดูลองส่งรูปมาถามผมได้
ค่ะ พี่แบงค์ดูแล้วรู้เลยเหรอคะ
ดูจากรูปรู้เบื้องต้นแล้ว 80% ครับ
อ่าฮะ
แต่มันจะมีช่องว่างระหว่างสีบินบ้างกระเทาะนิดกระเทาะหน่อยอะไรเงี้ยราคาก็จะลดลง
ค่ะ
ยิ่งสมบูรณ์ยิ่งแพงเข้าเลย
ถ้ายังไงนะส่งมาปรึกษาก่อนดีกว่า
ส่งมาปรึกษาได้เลยครับ
เพราะว่าเนี่ยวันนี้เอาแค่เชียร์เดินเข้ามาในร้านแป๊บเดียวเนี่ยคนจะเดินมาหน้าร้านตลอดละมาขายทุกวัน
ใช่ครับมี วันหนึ่ง100 กว่าคิว
จริงเหรอพี่
ใช่ครับวันนี้บัตรคิวตอนนี้30 คิวแล้วครับผม
ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครคิดว่ามีของที่มีค่าส่งมาปรึกษาก่อน
ใช่ส่งไลน์มาสอบถามได้
และ มาสอบถามได้และตีราคากันไป
ครับผม ใช่ตีราคากันไปสมเหตุสมผล
แต่วันนี้ ไม่ต้องซื้อขายวันนี้ขอดูพี่
จัดไปครับ
จัดไปเลยนะ
เตรียมของชุดที่เอามาให้พี่เชียร์ดูผมว่าไม่น่าต่ำกว่า50 ล้าน50 ล้าน
เฮ้ย
แต่บอกก่อนที่เตรียมมายังไม่น่าจะถึง 10% ของที่มี
แต่ว่าที่จะให้เชียร์ดูไม่น่าต่ำกว่า50 ล้าน
ใช่ครับ เนี่ยครับเป็นเหรียญที่เอามาให้พี่เชียร์ดูเป็นเหรียญเป็นธนบัตรรวมๆกันประมาณ50 ล้านบาท
ตรงหน้าเชียร์นี่50 ล้านบาทเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โห มือสั่นมือสั่นเลยคือตื่นเต้นเพราะว่าเหรียญบางเหรียญมีมูลค่ามากกว่าที่คุณผู้ชมคิดพี่แบงค์บอกว่าเหรียญ10เนี่ย รับซื้อเลย10,000
ใช่ใครมีแบบที่ผมมีเนี่ยเอามาขายผมได้
อ่ะฮะ คุณผู้ชมคะตอนนี้หยุดและลองไปหาเหรียญในบ้านที่มีอยู่เลยเพราะตอนนี้เหรียญที่คุณมีอาจจะมีมูลค่ามากกว่าที่คิด
ใช่ครับ
เหรียญบางเหรียญอาจจะมีมูลค่าเป็นหลักหมื่นเลย
ใครมีเอามาเลยรับไม่อั้นนะฮะใครของที่วันนี้ที่เอามาให้ดู
ค่ะ
บอกก่อนผมรับซื้อไม่ได้มาขาย
ขอเอาอย่างตัวอย่างเลยแล้วกันเหรียญปกติมันจะมีแบ่งกี่ประเภทยังไงพี่แบงค์คะ
เหรียญเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆคือเหรียญเก่ากับเหรียญรุ่นใหม่ถ้าเหรียญรุ่นใหม่เนี่ยเราจะนิยมเสาะหากันคือเหรียญที่มันผิดปกติ
ค่ะ อันนี้เป็นยุคที่เชียร์โตมาเลยก็คือใช้เหรียญ 10แบบนี้
ใช่เป็นยุคที่เราใช้ทุกวันนี้ก็เราก็ใช้เหรียญนี้
นี่ ค่ะ อ่าฮะมันก็เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เป็นก้อยทั้งสองด้าน
อยู่ที่คนสังเกตคุณสังเกตหรือเปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่เคยเห็นเลยอะ
อ่ะพี่เชียร์ดูนี่อ่ะก้อยอันนี้พี่เชียร์ดูฝั่งนี้
ค่ะ เดี๋ยวนะ
อ่ะ
อันนี้
10,000 บาทเหมือนกัน
เฮ้ยโอ้อันนี้เป็นหัวทั้งสองด้านปกติเหรียญหนึ่งจะต้องมีสองด้านหัวก้อย
ใช่ ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นลักษณะเขาเรียกว่าอะไรพิมพ์ผิดพลาด
เป็นลักษณะการพิมพ์ผิดพลาดมีทุกชนิดราคาไม่ใช่มีเฉพาะเหรียญ10อ่ะพี่เชียร์ดูเหรียญบาท
อ๋อ ค่ะ เหรียญบาทก็มี
ผมมีเหรียญ1 บาทด้วย ผมมีเหรียญ1 บาทด้วยอ่ะพี่เชียร์ดู
เดี๋ยวนะ เหรียญ1 บาท
ใช่ เหมือนกันพิมพ์สองด้านเหมือนกัน
เฮ้ย เราไม่เคยเจอแฮะเดี๋ยวขอดูอย่างนี้นะคะ
ไม่เคยเจอหรือไม่เคยสังเกต
ชื่อว่าฉันไม่เคยเจอนะหรืออาจจะไม่สังเกตก็ไม่รู้แหละไปดูเลยนะคะตอนนี้คุยดูสังเกตให้ดีเลยขอเช่นราคาเลยละกันถ้าเป็นเหรียญบาทอย่างเงี้ยที่สองด้านเหมือนกัน
ผมรับซื้อ 10,000 บาท
10,000 บาท
ต่อ1เหรียญ
ต่อ1 เหรียญนะ
1 บาทแลก 10,000 อันนี้ว่าว้าวแล้วใช่ไหม
ว้าว
มีว้าวกว่านี้อีกใครมีเหรียญ50
แล้ว
ตังค์แล้วเป็นปีตามนี้คือปี 2530 ผมรับซื้อ 10,000 ไม่ต้องไปดูอะไรดูที่ปีอย่างเดียวถ้าเป็นปี
อุ้ย ปีก่อนเลย
30 มารับเงินเลย 10,000 บาทปี 30 ถือว่าเป็นปีแรกเป็นที่นิยมของนักสะสมเหรียญปีมีเยอะแยะอย่างเช่นเหรียญ10 บาทผลิตน้อยปี
ค่ะ
33 อันละ 300,000 อันละ 300,000
ฝากทำรายการต่อเลยเชียร์จะกลับไปคุยเหรียญละไม่ไหวละคือรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีหวังอะ
เหรียญพวกนี้มีอยู่เกือบทุกบ้านพี่เชียร์แต่บางคนเนี่ยเป็นที่น่าเสียดายบางคนไม่รู้คุณค่าของเหรียญเหล่านี้
มันใกล้ตัวเรามากๆค่ะ อ่าฮะ
ใช่ครับวางทิ้งไว้โดยที่มันรอวันมันเสื่อมสภาพอ่ะ
ค่ะ ได้ยินมาว่ามีเหรียญ600 ปี
นี่อันนี้คือเงินพดด้วง
อ่ะ นี่คือมีอายุ600 ปีเลยเหรอคะ
อย่างเงี้ยเป็นพดด้วงยุคสุโขทัยอันเนี้ยจะมีอายุประมาณ600 ปีครับต่อ1เม็ด
มาอยู่ในมือเชียร์
ใช่ครับ
มาได้ยังไงอึ้งอยู่ไม่เคยเห็น
เนี่ย
แน่นอนเลยเกิดมาไม่เคยเห็น
สมัยยุคอเจ้าครับราคาไม่ธรรมดาครับ1 ล้านบาท
1 ล้านบาท
ต่อ1เม็ดครับ พอตัดจากยุคสุโขทัยก็จะมายุครัตนโกสินทร์ยิ่งใหญ่ยิ่งแพง
ใครอ่ะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงอย่างเม็ดเล็กเนี่ยเม็ดหนึ่ง 250,000เม็ดนี้เม็ดละ
250,000 นะ อะค่ะ
500,000 อันนี้
โอ้โห
800,000ต่อราคานี่คือต่อ1เม็ด ใครมีพดด้วงเม็ดใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆแบบนี้น้ำหนัก20 บาทเอามาขายผมได้เม็ดหนึ่ง 7-8 แสนบาทต่อ1เม็ด
เขาดูเป็นน้ำหนักเหรอคะพี่
ใช่ครับวัดจากน้ำหนัก
อย่างนี้คือแต่ก่อนที่เขาแทนเป็น
20 บาท
20 บาทนี่คือ20
ใช่
บาทในสมัยก่อน
ใช่
อันนี้คือปี
1249ทำในยุครัชกาลที่5ยุคต้นครับ
1249 โอ้โห นี่ยังไม่จบเลยนะ
อันนี้ ยังไม่จบอันนี้เป็นเงิน
ค่ะ
อันนี้ทำจากทองเป็นพดด้วงที่ใช้ในพระราชสำนักอย่างนี้ชุดนี้ก็หลายล้าน
หลายล้านบาท
เนี่ยแถวนี้ครับหลายล้านบาท
คุณพี่เอาจริงนะ เนี่ยฮะชิ่วทีทำหล่นไปร้องไห้แล้วนะหาไม่เจอแล้วนะเม็ดแค่นี้
เม็ดหนึ่งก็ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 ครับเม็ดเล็กครับราคาทองไม่น่าจะเกิน 3,000 บาทแต่ขั้นต่ำเลยมาขายผมสภาพไหนก็ได้เม็ดหนึ่ง
ค่ะ
20,000 ขั้นต่ำ 20,000 ถึง 200,000 บาทขึ้นอยู่กับแม่ตรา
แบงค์ล่ะคะพี่มีแบงค์ไหม
ธนบัตรมีเพียบเลยวันนี้มีธนบัตรมาให้พี่เชียร์ดูเดี๋ยวดูฝั่งนี้
มีแบบไหนบ้าง
แบงค์พันใบละ10,000
โอ้ย
ใช่
นี่ตรงนี้ที่เกินออกมา
ใช่ฮะ
โอ้ยแต่เชียร์ก็ไม่เคยเห็นนะพี่นะเนี่ยแล้วมีอันไหนอีกอันอะไรพี่ชี้อะไรไว้
อันนี้เป็นแบงค์ร้อยครับ
แบงค์ร้อยยังไงคะ
แบงค์ร้อยถ้าคนไม่สังเกตจริงๆจะไม่รู้เลยว่ามันผิดปกติไงดูที่ตัวเลขครับเลขมันไม่เหมือนกัน
โอ้จริงด้วย
ผิดทั้งบนแล้วก็ล่าง
400 กับ 490
ซึ่งโดยปกติทั่วไปธนบัตรเนี่ยเลขบนและเลขล่างจะต้องตรงกันใช่ครับตรงกันทุกใบพอผ่านจากยุคที่เรียกว่าเป็นธนบัตรยุคปัจจุบันมาแล้วก็จะเป็นธนบัตรยุคเก่า
ต้องตรงกัน ค่ะ ใบเก่าบ้าง
อย่างเงี้ยแบงค์พัน
โอ้โห
ใช่ครับ
มีปีไหมมีปีอยู่นี่ไง
ปีพศนี่ครับ2473อันนี้อยู่ในยุคร6ยุคปลายแล้ว
2473 โอ้
ใช่ครับ รับซื้อใบละ1 ล้าน
โห
1 ล้านบาทอันนี้ว่าว้าวแล้ว
มี ค่ะ
ยังไม่ว้าวอันนี้ว้าวกว่า
มีว้าวกว่าอีก
อันนี้รุ่นเดียวกันครับเป็นธนบัตร 1,000 บาทรุ่นเดียวกันแต่ใบนี้
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันแต่
แต่ทำไมสีไม่เหมือนกันคะ
ไม่เหมือนกันครับธนบัตรใบบนเป็นธนบัตรแบบตัวอย่าง
ค่ะ
ทีแรกจะพิมพ์เป็นสีนี้ไทยไม่อนุมัติบอกว่าเปลี่ยนสีแต่อันนี้ได้หลุดเล็ดลอดออกมา
ค่ะ
สู่มือประชาชนได้ผ่านการใช้อันนี้ราคา ฉีกออกไปอีก
เท่าไหร่คะใบนี้
ใบหนึ่ง2 ล้านบาท
2 ล้านบาท
ต่อ1ใบ
แต่เห็นพี่แบงค์บอกว่าพี่แบงค์เตรียมที่สุดของที่สุดให้สำหรับรายการเราในวันนี้
วันนี้นะครับรายการ Red Ribbon มาผมก็เตรียมที่สุดของที่สุดมาให้ดูนี่เหรียญนี้ครับพี่เชียร์ครับนี่ครับ
ค่ะ นี่เหรอคะ
อันนี้เป็นเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ทำจากเนื้อทองคำพระราชทาน
เหรียญนี้เท่าไหร่คะ
เอาเป็นว่าเมื่อหลายปีที่แล้วมีคนให้5 ล้านบาทไม่ได้ขาย
5 ล้านบาทเมื่อหลายปีที่แล้วแต่ไม่ขาย
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้เลยถ้าปัจจุบันนี้มีคนมาขอซื้อ8 ล้านบาทขายไหม
ไม่ขาย
10 ล้าน
ไม่ขายเท่าไหร่ก็ไม่ขายเพราะหาไม่ได้อีกแล้ว
เท่าไหร่ก็ไม่ขาย มีกี่เหรียญในประเทศไทยคะ
7 เหรียญในประเทศไทย
7 เหรียญ
ส่วนอีก 6 เหรียญอยู่กับผู้มีบุญของบ้านของเมืองดีกว่า
ค่ะใช้เวลาตามหากี่ปีคะ
ผมซื้อไว้เมื่อประมาณเกือบ15 ปีที่แล้วปกติทั่วไปเนี่ยคนทั่วไปที่ไปเช่าหามาเนี่ยจะไม่มีคำว่าพระราชทานอยู่ด้านล่างของผมจะมีคำว่าพระราชทานอยู่ด้านล่างอยู่กับผมมา15
นี่ไง
ปีแล้วครับแล้วไม่เคยเห็นเหรียญที่2 อีกเลย
ค่ะ อันนี้คือที่สุดที่สุดของที่สุดจริงๆ แล้ววันนี้หยิบชิ้นโบแดงของเชียร์ค่ะคงต้องขอติดโบแดงนี้นะคะให้กับเหรียญพระมหาชนกที่มี7 เหรียญในโลกค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคร
ขอบคุณค่ะพี่แบงค์
ับขอบพระคุณครับ
ก็ต้องบอกว่าควรค่ากับการติดโบจริงๆครับ แต่เรื่องปังๆใน The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบยังมีอีกเพียบ เพราะว่าช่วงหน้าจะพาไปเมาส์มอยกับน้องเอวาทายาทบริษัทยาระดับหมื่นล้าน เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร ติดตามช่วงหน้าครับ